สวัสดีครับ ผมหม่อมถนัดแดกนะครับ ผมยังอยู่ที่พัทยานะครับ พัทยาหลังจากที่ทริปขี่เจ็ตสกีนะครับ มื้อเย็นผมก็มาแดกร้านนี้นะครับ อยู่ตรงอ่างเก็บน้ำมาบประชัน มาบประชันก็คือคำว่ามาบก็คืออ่างเก็บน้ำนั่นแหละ อยู่ติดกับถนนเลียบมาบประชันเลยนะครับ ก็คือร้าน พลานไพรอาหารป่า โอ้โห ดูบรรยากาศสิ วังเวงวิเวก เออ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า อ่า พลานไพรอาหารป่าจะมีอะไรให้เราแดกบ้างนะครับ ร้านนี้เขาก็ว่าเป็นร้านที่คนพื้นที่เขาแดกกัน ผมชอบมากนะครับ แล้วก็วิวสวย แต่ว่าร้านเขาจะอยู่ข้างในนะ นู่น นู่น บรรยากาศแบบ บ้านๆเลย ไป แดก อ่า นี่อาหารชุดแรกมาแล้วนะครับ กับร้านพลานไพร เออ อ้าว นี่เป็นแดก <laughs> ง่ายๆก่อนเบสิกนี่กะเพราไก่ ดูดิ เป็นไง กะเพราไก่ อาหารป่าตรงไหนวะ อันนี้กูสั่งโง่เอง ว่าเขาไม่ได้
เช้านี้น้อยมันจะพาผมมาว่ามี
อืม
ไปไหน ทำไม ไปบ้านไทย
ก็โอเค
ไปแล้ว
ได้ ได้ได้ อันนี้เป็นยำ สาวอ่างทางร้าน มึงแพนกล้องอ่ะ มึงค่อยๆแพนได้ไหม มึงจะรีบกดไปถึงไหนวะ นี่อะไรเพ่
ลางานสองวัน
นกผัดเผ็ด
อยู่ย่า
นกกระทาผัดเผ็ด โอ้โห แดกก่อนเลย มาถึงสีสันน่าชวนโดน มาก
เลิกงานมานั่งหน้าบ้าน
โอ้ นี่ก็ราคาอะไรไม่รู้ ร้านนี้เขาไม่บอกราคาด้วย มันมันจะถามก่อน
เดินข้าม
อันนี้มันเก้ง แกงป่าเก้ง นกนี่ผมยังก้ำกึ่งก้ำกึ่งนะ เนี่ย
อืม
มันกระดูกอ่ะผมไม่ชอบ
อ๋อมันดูไหวป่ะ ไปตัด
แกงป่าเก้ง อื้อหือ ร้อนแรงแค่ไหนนะ ซัดแม่งเพียวๆเลย พอได้พอได้ อืม อืม ยำสาวอ่าง อะไรของเขาไม่รู้ ยำสาวอ่าง ก็มี ปลาหมึกแห้ง แล้วก็ เม็ดมะม่วงนะครับ แล้วก็ยำแบบ
อะไรป่ะล่ะตู้เย็น
ธรรมดา
นั่งเลยนะ
ลองเลยพี่ลองเลย
ตู้เย็นไหมล่ะข้างล่าง
โอ้ เชื่อแล้วจริง
อืม
เป็นเรื่องของกิน
หืม
เชื่อแล้วยกนิ้วให้เลย
ทำไมฮะ
เรื่องของกิน
บอกไป
สุดๆนึกเข้ามาแล้วก็เจอ
ลึกเลยฮะ
โอ้โห
เอาละ เดี๋ยวรอดูชุดที่สอง ชุดแรกถามว่ากินได้ไหมมันก็แดกได้อะ ไม่ถึงกับ
ผมไม่นั่งดูดีกว่า
อร่อยมากนะแต่ว่า ก็แดกได้ ก็ถือว่าเป็นร้านที่
ของอยู่
น่าสนใจ อ่ะเดี๋ยวรอดูชุดที่สอง เฮ้ยไอสัตว์มีแมงวันมาตอมก็ทืบแม่งเลย แปะซะปลาช่อน แปะซะเนี่ยไม่ได้กินนานแล้วแต่ก่อนเนี่ยมันต้องมีบ๊วยอยู่ด้วยนี่ เดี๋ยวชิมน้ำก่อน ก็พอได้ คือ คือมันก็ไม่ได้ว่าจะอร่อยนะ แต่มันก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าไม่อร่อยอ่ะ คือมันกินได้อ่ะ มันก็ไม่ได้อร่อยถึงขนาดแบบ โดดเด่นอย่างที่ผมชอบหรอก แต่ถามว่ากินได้ไหมกินได้ เนี่ย ก็เป็นแบบแป๊ะซะใส่ขิงเนี่ย ซึ่งหากินยากอยู่นะ สมัยนี้ไม่ค่อยมีละ แต่ถ้าเอารส original จริงๆต้องใส่พวกบ๊วย ผมเคยกินตอนเด็กๆอะนะ ปลาช่อนแป๊ะซะ เดี๋ยวนี้แม่งก็เป็นพวก แกงส้มแป๊ะซะเอามาแล้ว อืม ร้อนดิ แต่ไม่กลัว ตรงนั้นไม่เดือด ตรงนี้นี่แม่งเดือดเดือดเลยเนี่ย เนี่ย เดือดขึ้นมาเลย สบาย หลายคนถามทำไมหม่อมกินร้อนได้ ใครก็กินได้ แต่อยู่ที่ว่ามันจะทนไหวหรือเปล่า ร้อนไม่ใช่รสชาตินะครับ เป็นความรู้สึก <laughs> ความรู้สึกล้วนๆ ผมชอบ อืม อ่า ไปแล้วสวัสดีครับ แล้วเจอกันครั้งหน้า สวัสดีครับ เช้า วันที่เท่าไหร่เดีย คืนที่สองแล้วกันเช้า เช้าของคืนที่สองก็คือเวลาตีห้า เช้าคืนที่สองงงไหมวะ ก็คือ <laughs> ตีห้าของวันที่ผมจะเดินทางกลับอ่ะ ก็ผมนอนที่นี่เป็นคืนที่สองแล้วก็ตื่นเช้ามาก็กลับเลยตอนตีห้า เออ ก็ร้านนี้นะครับ Kiss Food and Drink นี่มันจะมองไม่ค่อยชัดหน่อย เพราะว่ามันแสงไฟมันสว่างนะครับ อยู่ตรง ถนนพัทยาสายสองนะครับ ตรงข้ามกับห้างไม้ช้อปปิ้งมอลล์เลยนะครับ ก็เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ มีอาหารที่หลากหลายในพัทยานะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เย็นๆนี่กลางวันนี่คนแน่นนะฮะ ฝรั่งต่างชาติเพียบ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีทั้งอาหารซีฟู้ด อาหารไทย อาหารฝรั่งมีเยอะแยะเลย เอ๊ะ ป้ายมันทำไมเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวผมทำให้ดู เออ นี่หน้าผมจะมืดหน่อยแต่ว่าป้ายมันจะสว่างขึ้น ก็ร้านนี้ก็ราคาบ้านๆ ราคาทั่วๆไปเลย ร้อยกว่าบาทอะไรเงี้ย นี่นี่นี่ชื่อร้านเขา Peace Food and Drink นะ มีทุกอย่างจริงๆ อยู่ติดถนนพัทยาสายสองเลยนะครับ ตรงข้ามห้างไม้ นี่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปแดกดู ผมก็เคยมาแดกสักพักใหญ่ๆแล้วล่ะ ตั้งแต่สมัยมาพัทยาแรกๆเนี่ยก็มาแวะแดกที่นี่อยู่นะครับ ร้านนี้เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ใครจะมาแดกตอนไหนก็ได้ อาหารเช้า อาหาร American breakfast อาหารเช้า อาหารกลางวัน อาหารเย็นมีครบ แล้วก็มีทุกเมนูด้วย เออ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ๋งปะล่ะ อืม ว้าว ข้างหลังอะไรเนี่ย เฮ้ย แล้วก็เช้านี้ซัดเบอร์เกอร์นะครับ ก่อนกลับกรุงเทพเป็นเบอร์เกอร์ไก่ชีสนะครับ โอ้ย ร้อน โอ้ มาร้อนๆเลยครับ เออ โอ้ย มือทนไม่ไหว แต่ปากอะสบาย อืม อืม เข้าท่ามีไข่ดาว มีไข่ด้วย มีชีส มีไก่ ดูนี่ ซ้อนกันแล้วมันลื่น อืม มาแล้ว ข้าวผัดอเมริกันที่อเมริกันไม่มีขาย มีแต่ประเทศไทยนะครับ อันนี้มันต้นกำเนิดจริงๆนะ มันมาจากตั้งแต่สมัยสงครามเวียดนามที่ฐานทัพอเมริกันมาตั้งอยู่ที่ประเทศไทยอ่ะ มันมีประวัติ มันมีประวัติ ผมจำไม่ได้ ประมาณว่าฝรั่งอยากแดกอะไรที่มันไม่ใช่ ไม่ใช่ข้าวผัดทั่วไปอ่ะ ก็เลยไปสั่งป้าร้านข้าวร้านหนึ่ง เขาก็เลยทำนี้ใส่ซอสมะเขือเทศมาผัดกับข้าว แล้วก็เลยกลายเป็นฝรั่งชอบ ก็เลยมาสั่งกันต่อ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 กันทหารอเมริกันนะนะ เขาเรียก จี ไอ สมัยก่อน ก็เลยเป็นที่ ที่มาของคำว่าข้าวผัดอเมริกัน อืม แต่คนอเมริกันไม่มีแดกนะครับ เพราะทำไม่เป็น คนไทยทำเป็น อืม อืม เบอร์เกอร์ใช้ได้ อร่อยทีเดียว ต่อไปมันข้าวผัด ชิมดูก่อน ข้าวก็มาแห้งๆแล้วเขามีไส้กรอกละ ไส้กรอกอยู่ที่ข้าว ของแบบไก่อะ อ๋อ อืม ข้าวผัดอเมริกันเนี่ย ตัวใหญ่ที่ผมเคยกินนะ ก็จะมีน่องไก่นะครับ มีข้าวผัดกับซอสมะเขือเทศ ไข่ดาว แล้วก็เบคอนเขาเรียกอะไร แฮม แล้วก็ไส้กรอก แต่บางที่เขาก็ไม่ใช้น่องไก่นะเขาใช้เป็นเนื้อไก่เป็นชิ้น แต่บางที่เขาก็เป็นน่องเล็ก อะไรแบบนี้ มันก็คือสไตล์ข้าวผัดอเมริกันนั่นเอง ไม่เท่าไหร่คือ ต้องใส่ซอสเพิ่มแต่ว่าอันนี้อร่อย เบอร์เกอร์ไก่ อืม มาเช้าๆไม่ค่อยมีคน ถ้ามากลางวันเพียบ ไปดีกว่ากลับกรุงเทพ ไปที่ วันนี้ประจำที่ร้านข้าวแกงนะครับวันอาทิตย์ที่ยี่สิบ ยี่สิบเท่าไหร่เนี่ยยี่สิบห้า อืมยี่สิบห้ามิถุนา แล้วก็วันที่ยี่สิบหก ก็จะบินไปพะเยานะครับจะเริ่ม ทำ ถนัดแดกภูธรจังหวัดแรกนะครับจังหวัดพะเยา รอดูนะครับ ไปละสวัสดี บ๊ายบาย <laughs> เออลืมบอกไปนะครับเมื่อวานผมคุยกับทางวัชรมารีนแล้วนะครับ เขาก็ ยินดีคืนเงินให้บางส่วนให้ครึ่งหนึ่งกับคนที่เรือเสียนะครับที่ขับ ไม่ได้เต็มเต็มคลิปอะเต็มทริปอะ นั่นแหละก็ ดีใจที่ที่ ที่ทุกคน ไม่มีปัญหาได้เงินคืนเพราะว่า ผมก็ไม่มีอะไรจะจะรับผิดชอบได้มากกว่านี้แล้วเพราะว่าก็พยายาม ตั้งใจทำให้ดีที่สุดแต่ว่ามันเกิดปัญหาก็ ต้องจัดการให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เมื่อวานผมก็กลายเป็นคนผิวสองสี ผิวสองสีไปแล้วนะครับจากการนั่งเรือสปีดโบ๊ทแล้วนั่งแบบ นานมากดู <laughs> เป็นคนทูโทนไปแล้ว เออ ดีหน้าไม่ไหม้ <laughs> จริงๆมันก็จะไหม้อะแหละ แต่ว่า ผมทาไอ้อะไรอะว่านหางจระเข้กันไว้ อ่ะ ไปละ ไปดีกว่า สวัสดีครับ บ๊ายบาย